ครับ ตอนนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้กำลังปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่สวนของคุณพี่นพวรรณ ที่ตำบล พันเสา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก นะครับ ปลูกไปได้เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ และตอนนี้เราได้ทดลอง ระบบน้ำและต้นพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ต้นกล้าเพิ่งปลูกลงไปเมื่อช่วงเช้านี้นะครับ แข็งแรงสมบูรณ์มาก น้ำระบบน้ำไหลดีมากครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นระบบน้ำที่เราทดลองเปิดนะครับ และเปิดใช้จริงนะครับ นี่ฮะ ระบบน้ำไหลดีมากครับ นะฮะ นี่เป็นระบบมินิสปริงเกอร์หัวเหวี่ยงปีกผีเสื้อนะครับ ต่อจากสาย พี อี นะครับ สาย พี อี ขนาด หนึ่ง นิ้ว และก็ ไมโคร พี อี นะครับ ต่อจากสายท่อเมน พี อี สองสายติด ข้างข้างนะครับ แถบริมนอกข้างๆนะครับ นั่นแถบหนึ่ง และแถบนี้อีกแถบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ สายท่อ พี อี ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ และระบบน้ำของเราดีมากนะครับ อ่าฮะ นี่เป็น ต้นพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ ปลูกเมื่อช่วงเช้านี้นะครับ เราปลูกไปกลางสแลนไป แล้วก็ให้น้ำไปด้วยพร้อมเลยนะครับ นี่ นะครับ เพื่อให้โกโก้ได้รับความชุ่มชื้นนะครับ นี่นะฮะ ต้นกล้าและระบบน้ำของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำไหลแรงมากนะครับ นี่ฮะ นี่เป็น โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ระบบน้ำไหลดีไหลแรงนะครับ นี่นะครับ อ่าฮะ จะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับ นี่ เราปลูกเสร็จเราล้อมสแลน แล้วก็เปิดน้ำเพื่อให้โกโก้ปลูกใหม่ได้รับความชุ่มชื้นนะครับ ปุ๋ยที่เราเคล้าไปกับต้น อ่า กับดินนะครับ ปุ๋ยที่เราเคล้าไปกับดินแล้วโกโก้ปลูกลงไป โกโก้ก็จะได้รับธาตุอาหารนะครับ เพราะว่า ดินตรงนี้เป็นดินที่แข็งมากนะครับ เป็นดิน จาก ผืนนาที่เรายกร่องแล้วขุดขึ้นมา เราปรุงดินโดยการ ใส่ธาตุอาหารปรับปรุงคุณภาพดินนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ เป็นสูตรอินทรีย์ นี่ครับ ต้นกล้าพันธุ์ทุกต้น ต้นโต ต้นอวบ แข็งแรงสมบูรณ์ดีมาก ระบบน้ำของเรานะครับ นี่ไหลออกมาอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะ ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็น เราปลูกไปล้อมสแลนไป และก็ให้น้ำไปด้วย พร้อมเลย เพื่อโกโก้จะได้น้ำที่สมบูรณ์นะครับ เป็นสวนโกโก้ของพี่นพวรรณ ตำบลพันเสา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอยู่แถบทางโน้น เหลืออีกประมาณสามร่องในช่วงบ่ายนี้ น่าจะเสร็จนะครับ มีพี่น้องจากอำเภอบางระกำ จากจังหวัดชัยนาท อำเภอหันคา ได้มาปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ในวันนี้เป็นวันที่สามของการปลูก จะเสร็จสมบูรณ์ในวันนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ในจำนวน ยี่สิบ ไร่ เป็นจำนวนกล้าพันธุ์ สองพันหกร้อย ต้นนะครับ ที่ปลูกในสวนนี้นะครับ อ่า จะเห็นว่าผืนดิน ดินเดิมนั้นแข็งมาก แต่เราปรับปรุงคุณภาพของดินให้ดินร่วนซุยโดยการใส่ปุ๋ยปรับปรุงคุณภาพดินและมีแร่ธาตุอาหารลงไปในหลุม เคล้าไปกับดินแล้วหมักหลุมไว้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ ทำให้ดินร่วนซุย เราก็เปิดน้ำทำให้ปุ๋ยกับดินละลายเข้ากัน เวลาเราปลูกกล้าพันธุ์โกโก้ลงไป โกโก้ก็จะได้รับธาตุอาหารที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งมีน้ำที่สมบูรณ์ด้วยนะครับ ในแปลงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ คุณพี่นพวรรณ เจ้าของสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จำนวน ยี่สิบ ไร่ กล้าพันธุ์ที่ลงปลูก เป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จำนวน สองพันหกร้อย ต้น ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความร่วมมือในการปลูกโกโก้จากอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท วันนี้ สิบเก้า ท่านด้วยกันที่มาร่วมกันปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ